นี่ครับอาหารตั๊กแตนเฮา ก้านกล้วย คือจะรุ่นก้านใหญ่ๆ ก้านใหญ่ๆ เขาเรียกกล้วยน้ำว้า พันธุ์พระเทพ ต้นใหญ่ๆ เตี้ยๆ ก้านก็ใหญ่สมบูรณ์ เสริมเข้าไปครับ เดี๋ยวหูดซิปก่อน แอนแอน เปิดซิป เสริมอาหารตั๊กแตนเข้าไปอีก แวบ เปิดกว้างบ่ได้ เขาสิบินออก เพราะว่าเขาโป่งปีกแล้ว เข้าไปครับ แอนแอน แอนแอน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โป่งปีกแล้ว เริ่มบินแล้ว เอ้า เต็มที่ ก้านน้อยๆ นี่ก็ยับออกมาบัดนี้ ยับมาทางต่ำบัดนี้ ยับมาทางประตู เอาก้านใหญ่เข้าไป โอ้ เห็นแล้วก็เป็นตาอยากเนาะ ก้านกล้วยก็ได้ ก้านใหญ่ครับ สมบูรณ์ อัดเข้าไปอีกครับพี่น้อง เติมเข้าไป เติมเข้าไป แวบ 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 แวกมุ้งเข้าไปเลย แวบ เลี้ยงไว้เลยครับ เอาค่อยๆ ดันไป เดี๋ยวเขาก็สิไต่ออกเองดอก การกินแล้วก็ยับออกมาขอบๆ <coughs> เด้อ เบิ่งเด้อ มันสิทับเด้อ ยับออกมา ยับออกมา เสริมอีกก้านหนึ่ง เสริมอีกก้านหนึ่ง พอได้อยู่ โอ้ ใบตองแหม ใบใหญ่คักใหญ่เนี่ย ปาด อัดเข้าไปเต็มที่ หมูก็สิอิ่มย้อนเด้อครับนี่ ก้านใบตองก้านใหญ่ ใบใหญ่ หลังจากที่เขากินแล้ว ตั๊กแตนกินแล้ว คิวต่อไปก็อาหารหมูครับ ก็สิอัดเข้าไปเต็มที่ มันบ่ทันเก็บขี้เขาออกดอก ย้านมันทับตัวอ่อน ที่เขาลอกคราบใหม่ มันสิบ่ทันแข็งแรงนี่ เขาสิยับออกบ่ทัน เสริมเข้าไป เสริมเข้าไป โอเคละ ปิดซิปได้ แอด อันนี้เป็นโดมแรกครับ โอ้ แป๊บเดียวก็ 2 นาทีตัวนี้ มันเป็นหยังเป็นลีนยาวก็ได้ มุ้งที่สองครับ อันนี้สำรองเพื่อว่ามุ้งแรกหมด เฮาก็สิได้ให้อาหารมุ้งนี้ เก็บไข่รอบถัดไป อันเก่านี่เก็บออกครับ เป็นอาหารหมู คือเขากินเหลือแต่ก้านแล้วนี่ อันนี้หมูน้อยก็เลยเอาก้านน้อยๆมาให้ซะก่อน บ่ทันกินก้านใหญ่ นี่กิน <coughs> บ่ทันหมดดีปานใด เพราะว่าเขาตัวน้อยอยู่ กินเก่งอยู่ แต่ว่าเก่งแบบน้อยๆ เพราะว่าเขาตัวน้อย ถ้ารุ่นใหญ่ก็กินเก่งแบบใหญ่ๆ กินหมดไว เป็นตาดีใจครับ เห็นเขากินจั่งซี้ก็ได้ <coughs> พิกัดบ้านภูดิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม หมายเลขโทรศัพท์ 0862438811 พุ้นน่ะ โอ้ จับเต็มกักซากเลย อันนี้บ่ทันเสริม ปล่อยให้เขากินอีกจักหน่อยก่อน เขาตัวน้อยอยู่ สั่งจองไข่ได้ครับ เน้นมารับเองนะครับ สิได้มาเยี่ยมชมพร้อม ว่าการเลี้ยงตั๊กแตนนี่มันง่ายขนาดใด มาเบิ่งครับ มื้อนี้ครับ มุ้งนี่ยายเต็มทั่วเลยนี่ กางไว้เทิงเฮือนเฮานี่ล่ะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น เป็นรุ่นที่จับแล้วมันติดมือ มือหนักไปหน่อยหนึ่ง ก็มีขาขาดเหลือขาข้างเดียว ขาดีดของเขา ก็เลยแยกมาไว้ต่างหาก ตัวใดออกมุ้งก็เก็บมารวมกันนี่แหละครับ บ่ทันได้ขยายปานใด เพราะว่าต่อไปเฮาก็สิขยายรุ่นรองไข่มาไว้มุ้งนี่ เป็นมุ้งขนาดกว้างเมตร 50 ยาว 2 เมตร สูงเมตร 50 ครับ ของเฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ นี่ล่ะ บ่ทันหมดครับนี่ เวลาเฮาก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะ มันก็เลยบ่เรียบร้อยปานใด นี่ก็อีกมุ้งหนึ่งครับนี่ กองเอาเหยาะอยู่นี่ ช่องว่างก็ยังเพียงพออยู่ แต่ว่าความพร้อมของเฮามันเวียกหลายอย่าง ก็เลยขอเบิ่งความสำเร็จของมุ้งที่หนึ่งกับมุ้งที่สองก่อน เป็นการเริ่มต้นการลงทุนการเลี้ยง หลังจากสองมุ้งนี่สำเร็จ เฮาก็สิเป็นสามมุ้ง สี่มุ้ง ต่อๆไป <coughs> สนใจก็ทักแชทเข้ามาครับ 0862438811 พิกัดบ้านภูดิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนไข่ เพิ่นก็ว่าระยะการเลี้ยง 2 เดือนแล้วครับ ประมาณ 60 วันนี่ก็คือขายหมดแล้ว เพิ่นว่าเด้ ผมก็เพิ่งจะเลี้ยงลองเบิ่ง กำลังทดลองอยู่ ตั้งแต่เพิ่นว่า คำว่าเพิ่นว่านี่หมายถึงว่า ผมก็เบิ่งในยูทูบของคนอื่นเนาะ เพิ่นมีข้อมูลหลาย ผมก็ฟังไปแล้วก็เอามาลองเบิ่ง เห็นของเพิ่นนั่นก็บ่โตใหญ่ดอกครับ แต่ว่าของผมนี่บ่มี หญ้าหวานก็บ่ค่อยให้กินปานใด มันกินน้อย บ่จะจุใจ หญ้าเนเปียก็บ่กินหลาย กินน้อยๆ บ่จุใจ แต่ว่าใบกล้วยนี่กินดีคัก บัดนี้มาสังเกตโตตั๊กแตนนะครับ ตามผมไปเบิ่งฟาร์มคนอื่นนี่ก็บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าฟาร์มผมนี่ แดดก็บ่ส่องคักเด้ครับ เพราะว่าเอาไว้ในบ้าน เปิดหน้าต่าง เปิดประตูให้ลมพัดผ่าน สิมีแสงแดดเข้ามายามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง นี่แหละครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ใหญ่เกินคาดครับ มันอวบ ได้สารอาหารจากต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่บ่ธรรมดาเด้อครับ คำว่ากล้วย อยากให้มันเป็นเรื่องกล้วยๆ ตั้งแต่สมัยเก่าเฒ่าโบราณเฮานี่ก็ใช้กล้วยเด้อครับ ป้อนเด็กน้อย หลังจากที่เขาได้กินนมแม่มาจักระยะหนึ่งแล้ว ผู้เฒ่าก็สิขูดกล้วยครับ ยำกล้วยใส่ข้าว หมกใส่ตองกล้วย แล้วก็มาป้อนเด็กน้อย ผมก็เคยได้ลักกินนำน้องอยู่ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยก็ได้ แต่สมัยน้อยๆ พุ้นละ แต่ซุมื้อบ่มีดอก ซุมื้อมีตั้งแต่อิหยังล่ะ ซีรีแลคพุ้น เข้าเซเว่นกินนมพุ้น คนสมัยนี้บ่ได้กินข้าวป้อนกล้วยคือสมัยเก่าดอก เดี๋ยวนี้ก้านกล้วยก็เอามาให้ตั๊กแตนกินแทนครับ เขากินแล้วเขาใหญ่ไว สำหรับผู้สิเลี้ยงตั๊กแตนนี่ คันมีป่ากล้วยก็อุ่นใจได้เลยครับ บ่ต้องไปหาไสไกล บ่ต้องไปหาเกี่ยวหญ้าให้มันเมื่อยดอกครับ ถือเกี่ยวด้ามยาวๆ ย่างเข้าป่ากล้วยก็กอลงกอลงก็หอบมาโลด ยายวางนี่ โอ้ย อิ่มเต็มดีครับ อุดมสมบูรณ์ เบิ่งแหน่แต่ละโตแหม มีแต่โตใหญ่ๆ เบิ่งใกล้ๆ อันนั้น รุ่นปีกบ่ทันป่งก็ตัวใหญ่อวบยาว เบิ่งอย่างหนึ่งก็จนว่าเป็นตาย้านพุ้นล่ะครับ ขอฝากหน่อยเด้อครับ คลิปนี้ก็ได้ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อสิได้สร้างคลิปต่อไป สวัสดีครับ